สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม บริษัท ดี ซี Consultant เสนอ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะทำดีที่พ่อทำมาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะอาตุ๋ยจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูแบบอย่างการรักพ่อภาคปฏิบัติของชาวพี่น้องนะคะ ไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนค่ะ พวกเขาร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ เดินทางไปมอบความสุขให้ชาวจังหวัดลพบุรีค่ะ เรียกว่า ปิดเมืองมอบความสุขกันเลยทีเดียวอาจจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
นี่คือโครงการชุมชนดีมีรอยยิ้ม ที่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ได้ขนทัพนักกีฬาและนักดนตรีมืออาชีพ ไปสร้างรอยยิ้มให้กับน้องๆกันที่จังหวัดลพบุรี ซึ่งปีนี้เขาจัดเป็นครั้งที่สิบแล้วค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะมาติดตามชมกันค่ะว่า พลังใจของชาวชุมชนเมื่อมารวมกับพลังการให้ของชาวไทยเบฟนะคะ จะสร้างรอยยิ้มได้น่าชื่นใจขนาดไหนพักแป๊บเดียวค่ะ
ขอเชิญร่วมงานรวมพลคนไทยในแผ่นดินรัชกาลที่ เก้า ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่แสดงออกถึงความจงรักภักดี พบกับกิจกรรมและบูธทำดีที่พ่อทำ จากศิลปินดาราหลากหลาย ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ให้กึกก้องในหัวใจ นัดรวมพลวันเสาร์ที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ เวลา สิบหกนาฬิกา ณ สวนอัมพร บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และสร้างสรรค์เพื่อความยั่งยืนของมนุษย์แมกโนเลีย ผู้พัฒนาสังคมที่อยู่อาศัยคุณภาพ กลับมาร่วมทำดีที่พ่อทำกันที่จังหวัดลพบุรีกันอีกครั้งนะคะคุณผู้ชม และที่เห็นโบกมือหยุดยกมือห้ามกันอยู่นี้ เป็นพี่ๆจากมูลนิธิอาจารย์สุกรีเจริญสุขค่ะ ที่มาร่วมทำดีด้วยการสอนน้องๆเขาร้องเพลงกันค่ะ
ออกกำลังกายพร้อมกันแค่นี้หนึ่งสองไป ออกกำลังกาย หยุด ดีท่อนต่อมาโยกย้ายไปมา หนึ่งสองไป โยกย้ายไปมา หยุด
ตื่นตื่นตื่นเช้าเช้าไม่ซึมเศร้าเศร้าใจไม่หลับไหลล่วงเลยสักค ก็ขอขอบคุณพี่ไทยเบฟที่มาสอนพวกหนูแล้วก็ร้องเพลงได้รู้จักจังหวะ ได้รู้เกี่ยวกับการร้องเพลงมันมีความสนุกสนานด้วยค่ะ
ในฐานะคนไทยคนหนึ่งก็ สังคมไทยปัจจุบันนี้เรามีปัญหาต่างๆมากมายที่จะแตกแยกหรือว่าเป็นปัญหาของสังคมในปัจจุบันนะครับ โครงการโครงการนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่ ได้หล่อรวมหลอมรวม คนในชุมชนให้กลับมาสามัคคีกัน ก็เป็นโครงการหนึ่งที่น่าประทับใจ และก็เป็นผลสัมฤทธิ์ที่ดีอย่างยิ่งที่ได้ทำให้ทุกคนมาสามัคคีกัน
จากกิ่งโน้นก็ไปกิ่งนี้ จากกิ่งนี้ก็ไปกิ่งนั้น โลดประชันไปมาตามเสียงเพลง
คุณผู้ชมคะไม่ใช่แค่เสียงดนตรีหรือว่ากิจกรรมสนุกๆนะคะที่ชาวไทยเบฟไปมอบให้กับชาวลพบุรีค่ะแต่ยังมีความรู้นะคะที่จะนำไปพัฒนาความสุขให้พ่อแม่พี่น้องชาวลพบุรีอย่างยั่งยืนอีกด้วยเป็นอะไรบ้างนั้นไปชมกันค่ะ
ก็โครงการ ช้าง Mobile Football Unit เนี่ยจุดประสงค์หลักเลยวัตถุประสงค์หลักเลยคือเราต้องการพัฒนาให้กับเด็กๆนะครับให้กับเด็กๆได้เรียนรู้การฝึกฟุตบอลอย่างถูกวิธีการเล่นยังไงนะครับเล่นแล้วมีความสุขเล่นแล้วไม่ เกิดอุบัติเหตุ นะครับเล่นแล้วถูกวิธีเพื่อที่จะต่อยอดให้เด็กๆเนี่ยจุดประกายให้กับเด็กๆนะครับวันหนึ่งจะได้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติแล้วได้นำ เทคนิคที่ถูกวิธีในวันนี้ ไปพัฒนาตัวเองต่อเพื่อประเทศชาติต่อไป ผมคิดว่าอย่างแรกเรามาสอนสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ยคงจะไม่ให้มันเก่งเลยทีเดียวแต่ผมเชื่อว่าวันนี้ที่พวกน้องๆนักบอลอาร์มี่มาเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจเป็นตัวกระตุ้นให้กับเด็กๆมันมากกว่าการที่เราจะไปแจกของแจกเงินนะครับผมว่าเราให้ความรู้เขาอันนี้มันก็เหมือนกับการให้การศึกษาแต่เป็นการศึกษาด้านกีฬาฟุตบอลตัวผมเองก็เหมือนกันผมก็ยึดพระราชดำรัสอันนี้นะครับว่า เราทำงานกับผมเนี่ยก็ไม่มีจะให้เหมือนกันนะครับมีอย่างเดียวที่ให้คือทำประโยชน์ให้กับส่วนรวม
ร่วมทำความดีโดย อิชิตันกรีนที Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
กีฬาจะทำให้ มี ความเข้มแข็งในเรื่องของสุขภาพนะคือมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับดนตรีเนี่ย ก็มีความแข็งแรงในด้านของจิตใจนะครับก็ดีใจที่ไทยเบฟมีส่วนร่วมให้โอกาสดีๆกับชุมชนของจังหวัดลพบุรีนะฮะร่วมกับ Army United นะครับ
ได้เดิน ตามรอยพระบาทท่านนี่ก็คือในเรื่องของการที่เราเป็นอ่าเป็นผู้ให้ให้ความรู้เราก็จะพยายามทำเหมือนเหมือนกับท่านว่าไปให้ความรู้ในในตามต่างจังหวัดเนี่ยเราก็อยากจะตอบแทนท่านนี่คือก็สร้างให้เยาวชนพวกเราเนี่ยให้หนึ่งร่างกายแข็งแรงแล้วก็สองก็คือให้ให้ไปในแนวทางที่ถูกต้องนะครับก็คือการสอนเด็กๆจากไม่มีเขาเรียกอะไรจากศูนย์เนี่ยเพื่อให้กลับขยับมาเป็นคนที่มีความรู้อะไรให้มากขึ้น
ขอขอบคุณบริษัทไทยเบฟ ที่มาจัดกิจกรรมอย่างนี้ให้เพื่อนๆและผมแล้วก็น้องๆได้ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างมีความสุข ก็ขอให้จัดกิจกรรมอย่างนี้ เรื่อยๆไปนะครับ
โอ้โห ขนาดไม่ได้ไปเองยังสัมผัสแล้วก็ซาบซึ้งรับรู้ได้ถึงความสุข ความสนุกและรอยยิ้มของทุกๆคนนะคะ คุณผู้ชมคะ น้องดงน้องเด็กลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ก็ได้พี่ๆนะคะ ไปช่วยสอนทักษะไปช่วยสอนกีฬานะคะ นี่แหละค่ะ รอยยิ้มของคนไทยคือรอยยิ้มของพ่อทำดีที่พ่อทำในครั้งหน้านะคะ จะไปรักพ่อภาคปฏิบัติกับใคร คุณผู้ชมจะต้องติดตามนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ
ดีซี ชื่นชมทุกความดีครับ